สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin DIY นะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระที่ดีมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ใครบ้างไม่ควรกินยี่หร่า ห้ามพลาดค่ะ ยี่หร่าเป็นหนึ่งในเครื่องเทศที่ถูกนำมาปรุงอาหารให้มีรสชาติเผ็ดร้อน นอกจากยี่หร่าจะเป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพแล้ว ก็ยังเป็นสรรพคุณทางยารักษาโรคด้วย เนื่องจากยี่หร่าอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก และยังเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟีนอล ฟลาโวนอยด์ และเทอร์พีน ได้มีการนำยี่หร่าไปใช้รักษาโรคบางชนิดได้ เช่น ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องเสีย ลดระดับไขมันคอเลสเตอรอล ปวดบีบบริเวณลำไส้ และช่วยลดน้ำหนักได้ ในยี่หร่าประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเช่น ฟีนอล ฟลาโวนอยด์ และเทอร์พีน ซึ่งเชื่อกันว่าอาจจะมีฤทธิ์ป้องกันการเกิดโรคจากสารอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ได้ โดยเฉพาะน้ำมันหอมระเหยจากยี่หร่าที่ถูกนำมาศึกษาแล้วพบว่ามีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระสูง แต่หากมีสารชนิดนี้อยู่มากเกินไป ก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดโรค หรืออันตรายต่อร่างกายได้ เช่น ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม เบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคมะเร็งเป็นต้น ยี่หร่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เชื่อกันว่าอาจจะช่วยลดน้ำหนักได้ โดยมีงานวิจัยหนึ่งพบว่าการรับประทานผงสกัดจากยี่หร่าร่วมกับโยเกิร์ตวันละ 2 ครั้ง เป็นเวลา 3 เดือน สามารถช่วยลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และเพิ่มไขมันคอเลสเตอรอลชนิดที่ดี อีกทั้งยังช่วยลดน้ำหนักตัวของผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกิน และภาวะอ้วนได้ จากงานวิจัยพบว่าน้ำมันหอมระเหยจากยี่หร่าสามารถช่วยเพิ่มการย่อยโปรตีน ซึ่งช่วยบรรเทาอาการแน่นท้อง ไม่สบายท้อง หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่ายและท้องผูกได้ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ยี่หร่าอาจส่งผลทำให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดต่ำลงมากเกินไป ดังนั้นเมื่อรับประทานยี่หร่าก็ควรควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ในระดับที่ปลอดภัยอยู่เสมอ สำหรับผู้ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด ควรงดบริโภคยี่หร่าอย่างน้อย 2 สัปดาห์ก่อนการผ่าตัด เพื่อป้องกันไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดต่ำลงในระหว่างการผ่าตัดและหลังการผ่าตัด สำหรับสตรีมีครรภ์วางแผนที่จะตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร ควรระวังในการรับประทานยี่หร่า เพราะเคยมีรายงานว่าสารจากยี่หร่าอาจทำให้แท้งบุตรได้ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยจึงควรหลีกเลี่ยงการบริโภคยี่หร่าจนกว่าจะพ้นภาวะตั้งครรภ์ค่ะ ในผู้ป่วยที่มีภาวะเลือดออกผิดปกติ ยี่หร่าอาจทำให้เลือดแข็งตัวช้าลง ซึ่งอาจทำให้อาการของผู้ป่วยทรุดหนักลงได้ จึงควรหลีกเลี่ยงการบริโภคยี่หร่าหรือปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin DIY ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ